เสียงมาเสียงมาเสียงมา โอ้สวัสดีครับ โอ้ ให้ตายเถอะ อยาก โทษนะฮะโทษนะฮะอยากมีพ่อบ้านหน้าตาอย่างนี้ไปอยู่ที่บ้านไหมครับ โอ้โห
อยากมีก็ซื้อแท็กเข้ามาเยอะๆครับ
นี่ไงวันนี้เรามีแบบว่าผู้โชคดีที่ร่วมสนุกกิจกรรมเข้ามานั่งอยู่ในโซน VIP ตรงนี้
ครับ
นะครับเพราะว่าซื้อ แอทแทค ใหม่ของเรามีโอกาสจะได้พ่อบ้านแบบนี้ไปดูแลที่บ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะคุณหมากครับถามนิดนึงพูดคุยกันสักหน่อยเดี๋ยวให้ทักทายแฟนๆก่อนแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนแล้วกันครับ
ครับ ได้เลยครับขอสวัสดีอีกครั้งนะครับผมหมากปริญนะครับวันนี้มากับ Attack นะครับผมดีใจมากที่ได้เจอทุกคนในวันนี้นะครับก็วันนี้ก็เดี๋ยวมีเกมสนุกๆมาเล่นด้วยนี่
เอา เยอะ
เยอะ
วันนี้มีเยอะเรามีกิจกรรมเยอะมากๆถามถึงบทบาทใหม่หน่อยการเป็นพ่อบ้านป้ายแดงเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ ฮะ <laughs> ก็สนุกดีสนุกดีครับได้ทำอะไรเยอะขึ้นเลยนะแล้วก็ยิ่งแบบเพิ่งสร้างบ้านเสร็จไงพี่นะก็เลยแบบต้องมีกิจกรรม ล้างจาน
ฮะ
ถูบ้านแน่นอน
เฮ้ยนี่ โห
กวาดพื้นเก็บใบไม้
เฮ้ย โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วขาดไม่ได้เลยคือการซักผ้า
ซักผ้าถูกต้อง
คุณซักผ้าเก่งมากๆได้ยินมาว่าแบบนั้น
เก่งมาก
ไม่ว่าจะเป็นคราบหนักขนาดไหน
ได้
เอามาบ้านหมากขจัดคราบได้หมดในขั้นตอนเดียว
ซักออกหมดซักง่ายมากอุ้ยโทษครับ
ซักแบบสบายๆ
ใช่
โอ้โหเรื่องของความเก่งกาจของเจ้า แอทแทค ใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเพราะว่าก่อนอื่นเลยอย่างที่บอกไปเดี๋ยววันนี้เรามีสาธิตด้วยนะฮะเราจะมาหาผู้โชคดีเล่นเกมกันก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปคุยถึงเรื่องความเก่งกาจของ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แอทแทค ใหม่แล้วก็ชีวิตส่วนตัวของคุณหมากปริญนะครับวันนี้เรามีผู้โชคดีตรงนี้
ครับ
ทั้งหมด 20 ท่าน lucky fan ของเราเดี๋ยวให้คุณหมากนะฮะจับ lucky fan ขอแค่ 5 ท่าน
เพื่อเล่นเกม
เพื่อขึ้นมาร่วมสนุกเล่นเกม
ได้เลย
แต่เล่นเกมเรามีบทลงโทษด้วยนะ เอาเดี๋ยวขอ lucky fan หน่อยครับ
เขาบอกว่าเกมง่ายๆสิเขาได้อยากขึ้นมา
เกมง่ายๆสบายๆได้ใกล้ชิดกับคุณหมากปริญ
เอาเลยนะครับ
ทีละคนเลย
ครับ
คนแรก
คือ ตอนนี้ใช่ไหม
นี่ใบเสร็จมีชื่อ คุณ วางยูย่า
วังยูย่า อ๋อคนนี้นี่เอง
โอ้ Chinese
ลองทำดูซีนะ
yeah โอเค
ดูลัคกี้นะ
แล้วเขาจะใบ้ยังไง เกมใบ้ภาษาไทย แล้วเขาจะใบ้เรายังไงนั่นน่ะสิ
จะเล่นยังไง มีผู้ช่วยไหมครับเอาผู้ช่วยมาคนหนึ่งไหม
นะฮะ มีคนช่วยไหมครับมีคน
ครับ
translate ไหมครับเพราะว่าเกมคำใบ้เนี่ย
มันเป็นภาษาไทย
มันเป็นภาษาอ๋อ
Are you know Thai?
you know
โอเคเก่งมาก
Thai language โอเคโอเค
โอเค
เอา
จับต่อนะครับ
คนต่อไปครับ แต่ใบ้คำมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
โอเคคุณปริศนาพุทธจันทร์ครับ เชิญจ้ะ
อยู่เชิญเลยนะครับนี่ครับผู้โชคดีฮะ
โอ้โหบินยาวเชียวนี้ใครวะเนี่ย
โอ้โหนี่ซื้อแอทแทกเยอะ
คุณสุมาลีโรจนวิชัยครับ
คุณแม่ซื้อแอทแทกเพียบเลยแอทแทคใหม่ของเรานะฮะเพียบเลยครับนี่แหละครับ ผมรู้ผมเข้าใจคุณแม่เพราะว่าที่ผ่านมาคุณแม่ต้องแช่ต้องขยี้พอตอนนี้มีแอทแทคใหม่คุณแม่ก็ต้องใส่ไป
ต่อ มาครั้งนี้
ซื้อเยอะๆเลยเอาครบทุกสีเลยนะ
โอเคอีกคน
คุณ
พี่วุฒิไหมครับจันแดงประจันแดงครับ
อภิวุฒิ นามสกุลประจันแดงคุณอภิวุฒิหรืออติวุฒิ อยู่ไหมฮะ ไม่อยู่เหรอครับ
ข้ามนะฮะ
โอเค
ข้ามนะฮะโอเค
คนใหม่
นี่มีกี่คนแล้ว3
โอ้นี่แฟนคลับ
โอเคท่านต่อไปนะครับคุณหนึ่งธิดาอู
คุณมา อยู่ไหมฮะอ๋อนี่อยู่
สิ เย่
นะครับโอเคคนสุดท้าย
สุดท้ายครับ คุณปาหนันครับสะธรรมวงศ์
โอ้โห เฮ้ยนั่งใกล้กันหมดเลยโอ้โหคุณหมาก
ครับ
คุณจับได้ดีมาก
เป็นแถบเลยนะ
นี่คือ5ผู้โชคดีของเรา
ครับ
เดี๋ยวผมจะตอนนี้ทีมงานแจกผ้าเปื้อนแล้วนะ ใส่แล้วนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกฎกติกาเกมกัน
ครับ
โอเคเดี๋ยวคุณหมากด้านนี้
ให้ทุกคนไปวิ่งรอบ Big C
ไม่ใช่ครับผมอ๋อจะเอาข้ามเหงื่อ
เดี๋ยวข้ามเหงื่อ
ตายแล้วคุณหมาก
อยากซักผ้า
ไม่ต้องขนาดนั้นตอนนี้ทีมงานได้เตรียมข้าวไว้ให้แต่เรามีเกมให้เล่นเดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับผู้แข่งขันทั้งหมด5ท่านฟังให้ดีเกมของเราชื่อเกมว่าใบ้คำอ่านปากอ่านใจใช่เลย
ครับผม ใช่คือทุกคนต้องใบ้คำถูกไหม
กติกา เดี๋ยวผมตามไม่ดีไม่เป็นไรคุณแม่เรามี iPad คุณแม่สามารถ zoom in zoom out ได้ ด้วยตัวเองคุณแม่ครับเดี๋ยวเราจะมีซองให้เลือกซองนั้นจะเป็นหมวดหมู่ของตัวพยัญชนะในภาษาไทยเพื่อที่จะให้คุณหมากเนี่ยสามารถตอบได้ในการใบ้คำ ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเป็นคนใบ้คุณหมากจะเป็นคนตอบไม่เข้าใจแล้วคุณต้องหา
ไม่เข้าใจ เดี๋ยวนะ อธิบายยังไงดี
คุณหวังยู่ย่าหวังยู่ย่าคุณมี translate มาไหม <laughs> ผมว่ามันจะยากนะเนี่ยเฟรม ภาษาจีนอะไรใช่ไหม จีนคุณช่วยมาอธิบายให้ เขาหน่อยนะครับ ช่วย translate คุณมายืนประกบเลยนะฮะ ด้วยความที่แฟนคลับคุณหมากก็เป็น มี inter fan ด้วย
ใช่ไหมก็คือใบ้คำนั่นแหละแล้วเดี๋ยวให้ผมทายให้ผมทาย
ใช่ใบ้คำ
ผมเก่งมาก
นะ ฮะ แม่สามารถพูดได้เพราะว่าเดี๋ยวคุณหมากจะใส่หูฟัง ระหว่างที่พูดแม่พูดได้เลยเช่น Attack Attack อย่างนี้ได้ Attack ใหม่ ด้วยลิควิดเพิร์ลอย่างนี้แม่พูดได้
หรือใบ้ด้วยท่าทางก็ได้ถูกไหม
ได้หมดได้หมด
ใช่ใช่
เพราะคุณหมากจะไม่ได้ยินนะมีทั้งหมด10
ครับ
คำในระยะเวลา2 นาที
อ่า
ถ้าทำได้หมด ทายไม่ได้ตีหมากไม่ได้นะครับผมตีหมากไม่ได้ครับแม่
ดูทำอะไร
ตีหมากไม่ได้นะ ถ้าทายได้หมดจะไม่ต้องเลอะแต่ถ้าเกิดทายถูกไม่หมดเลอะแน่นอน
เลอะ
วันนี้เลอะแน่นอนเรามีผ้ากันเปื้อนได้แล้วไม่ต้องกลัวไม่ซื้อเพราะว่าหมากจัดการได้ไม่ว่าจะคราบเลอะขนาดไหนคราบหนัก
อ่า
หมากจัดการได้ในขั้นตอนเดียว
โอ้เก่งนะเนี่ยเก่งนะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวผมไม่มีซื้ออยู่แล้วเข้าใจนะฮะทานเสลดไปแล้วเนาะโอเค
เออ โอเค
อ่ะขอซองหน่อย ใครที่ได้ชื่อเป็นคนแรกครับ คนนี้คุณได้จับก่อนเลยครับคุณหวังยูย่า ผมจำชื่อคุณได้คนที่สองจับครับ โอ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  โอ คุณแม่ และที่เหลือสี่ท่านรอข้างเวทีก่อนครับคนแรกจะเล่นก่อน
อ่ะ มาผมต้องใส่หูฟังใช่ไหมแล้วใครเป็นคนเปิดเพลง
โอเค ทีนี้ ก่อนที่คุณหมากจะใส่หูฟังคุณหมากต้องฟังก่อนว่าเขาได้หมวดอะไร
โอเค
คุณจะได้ตอบได้
ใช่
อ้าว เปิดเลยครับ เปิดมาได้หมวดอะไร หมวด มอม้าครับ
มอม้า
มอม้า
แค่นั้นเลยเป็นสัตว์ก็ได้เป็นของก็ได้อะไรอย่างนี้นะ
สัตว์ สิ่งของก็ได้ อะไรก็ได้มอม้าหมาแมวอะไรก็ได้หมดแต่คุณคงไม่เอาไปซักกันนะมันไม่เกี่ยว
มอม้า ครับ หมาแมว
นะฮะ
โอเค
คุณหมากใส่หูฟังได้เลยครับ เช็คก่อนเดี๋ยวเช็คก่อนเพลงดังไหม เพลงดัง
เพลงออกแล้วเพลงออกแล้ว ขอดังกว่านี้ได้ไหม
มา ครับ เฮ้ยนี่โอ้เต้นโชว์ด้วย ได้ยินไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยินผมเหรอ
ได้ยินคุณ
เอาได้ยินอ่ะ ทำไมได้ยินอ่ะ
ได้ยิน
ได้ยินก็ตอบได้ดิ
ได้
มา เพิ่มเสียงนะฮะ
นี่ไม่มีเพลงแล้วนะ
เอ้า มีเพลงไหมเปิดเพลงดังๆเมื่อกี้
เงียบกริบ อ่ะ
นี่
ไม่ได้ยินละ
เอ้าแล้วตอบได้ไง อายุเท่าไหร่
ฮะ
ชอบแอทแทคใหม่สีไหนมากที่สุด
ไม่รู้เรื่องแล้ว
ชอบ
ไม่รู้เรื่องแล้ว
เอ้าเปิดไม่ได้แล้วเปิดไม่ได้โอเค
เอา มาเริ่ม
อ่ะ เรามาลุ้นไปพร้อมกันครับว่าคุณหวังยู่ย่าจะเลอะหรือจะไม่เลอะ ในเวลา2 นาที กับคำใบ้ของเรา10 คำหมวดมอม้าพร้อมแล้ว เริ่ม พูดเลย
หมู
หมูหมู
หมูเตะ
หมูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมู
หมูหมู
หมู
มดมด
หมูถูกแล้วหมูถูกแล้ว
มด หมูหมด
หมูข้ามได้นะ
หมูหมด
หมูหมู no
หมูเตะ
หมู no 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 หมู
หมูมด
หมู หมูไม่ได้
มดหมู
หมูหมูหมูถูกแล้วหมูถูกแล้วข้ามได้ข้ามได้
หมูข้าม
ข้ามข้ามข้ามหมูหมูแตะหมูแตะฮะ
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
ถูก ได้ ไป
ไม่ต้องแช่ไม่ต้องแช่
ถูกครับถูกครับ 1 นาทีกว่าแล้วนะ
มะพร้าวอ่อน
ถูกครับ ไป เหลือ1 นาทีครับ
มะเขือเทศ
เอ้ยอย่าพูดออกไมค์สิอย่าพูดออกไมค์สิ
ใช่ได้ยินได้ยินได้ยิน
อะไรอ่ะ พูดออกไมค์ก็ได้ยินนี่ เอาไม่ต้องขยี้
ไม่ต้องขยี้
ถูกครับถูก อะไรต่อเหลือ50 วิ
มะละกอ
มะละกอถูกครับเฮ้ยโหตายแล้ว เพลงดังได้อีกนะ
มันสด มันสด มัน
มันโกรธมันโกรธอ่ะมันโกรธ
ทอดมันทอด
มันโกรธแล้ว มันโกรธ
มันทอดมัน อะไรข้าม
อะไร ข้าม มารู้ มารู้
มา
มา
ภู
ปูไม่ปู
มาพุด
ไม่ใช่มังคุดหมากมาถูกแล้วหมาก15
มา
วิ
ลุกมาลุก
มารู้ถูกครับโอ้โหมารู้มา13 วิ ไม่ก็
ไมโครวอช
10 ถูกครับโอ้โห หมดไหมหมดไหมไปเร็ว5 4 3 2 1หมดครับหมดเวลา
หมดแตงหมด
หมดแตกหมดแดงหมดอะไร
อะไรอะมดอะไรอะ
โอ้
อยากรู้
มารู้อ่ะมารู้อ่ะ
มดก็มดไง
หมูถูกแล้ว
มดแดงฮะ
ไม่ใช่มดแดงหมูแดง
อ๋อ
คุณเป็นหมูแดดหมูแดด หมูแดงดิโอ้โห
โอเค
มามดอีกโอ้ แม่คุณหวังยิ้วยากคุณทำไปได้เยอะ8 คำ
8 คำ
แต่ไม่รอดนะคุณจะเลอะนะแต่คุณแบบเอาไมค์มาพูดด้วยนะหมูแดงหมูแดงนะเอาหมากก็ได้ยินนะ
คำแรกๆก็ได้ยินอยู่
เราก็เผลอๆเราก็ไม่ได้ทันดูนะหันไปเอาเขาพูดออกไมค์เฉยเลยว่ะ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับรอก่อนคนที่สองครับ นี่คนแรกเนี่ยทำไมฉันเหนื่อยขนาดนี้
ไหน ผมอยู่ด้านนี้เหรอผมอยู่ด้านนี้เหรอ
คุณอยู่ด้านนี้ก็ได้โอเค
ด้านนี้ก็ได้อะ
ไม่เข้าใจการแข่งขันครั้งนี้มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีคุณ แอทแทคเขาจัดให้แอทแทคใหม่แค่คนแรกก็เหนื่อยแล้วนะ
เหนื่อยนะ
ผมรู้สึกผมเหนื่อยมาก
พร้อมไหม
กับหมูแดงของคุณเนี่ย นะกับ
อันนี้หมวดอะไรหมวดอะไรตัวอะไร
หมวดอะไรเปิดมาบอก
ขอไข่
ขอไข่ โอ้
ขอ
นึกดีๆนะขอไข่
มันมีไม่เยอะนะขอไข่เหรอ
มีเยอะมีเยอะ มีเยอะอยู่
คืออะไรก็ได้แหละมา
ขวดอะไรเงี้ย ไข่อะไรเงี้ย
ใส่ ของขุดเยอะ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 
ใส่ไว้ก่อน 2 นาที ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยิน
เอาได้ยินป่ะ อะไรกันเนี่ย
ขอเพลงดังๆหน่อย
ขอเพลงดังๆหน่อยนี่เห็นไหมคุณหมาเขาสปิริตไม่มีการโกงเองไม่เชื่อ
โอเคไม่ได้ยินละ
นะปีนี้อายุเท่าไหร่ ละครเรื่องต่อไปเรื่องอะไรเอาไม่รู้เรื่อง2
ไม่รู้เรื่องแล้ว
นาทีหมวดขอไข่พร้อมแล้ว เริ่ม
ไข่ต้มจืด
ไข่ต้มจืดฟังดีไข่ต้มจืด
ไข่ต้ม
อย่าใกล้มากอย่าเข้ามาใกล้มาก
ไข่ต้มไง
ขนม
ข้าวต้ม
ข้าวต้มไม่ใช่
ข้าว
ข้ามดีเปิดเพลงดังๆ
คำ
เข้มข้น
เข้มข้นเข้มข้น
เข้มข้นถูกต้อง
ขนมครก
เฮ้ยถูกครับ
เฮ้ย
อย่าเข้ามาใกล้มากอย่าเข้ามาใกล้มาก
ไข่ลวก
ไข่ลวก ขาย
ขาดขวด
ขาย ขาย
ขายของ
ขาย ขายขาย
ขาย ขวด
ขาย
ขายหวย
ถูก เหลือ1 นาทีครับ
ขับรถ ขับแท็กซี่
ถูกครับ นี่เลยขั้นตอนเดียวเลย ขั้นตอนเดียว
ขั้นตอนเดียว
ถูกเหลือ1 นาทีครับ
ขันน้ำ
ถูกครับโอ้โหเฮ้ยเพลงดังๆหน่อยเพลงดังๆหน่อย
ข้ามสะพานข้ามหน้า
ข้ามหน้าถูกครับถูกเฮ้ยโหเก่ง
ข้ามหน้า ข้าวเหนียว
เฮ้ยถูกเฮ้ยตายแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เอาขอบคุณถูกเฮ้ยโหเพลงดังๆหน่อยเพลงดังๆหน่อย
อารมณ์เสีย
ลงเสีย
อารมณ์เสีย
อุ้ยกินมากคุณกิน
ไม่ใช่ของไข่ดีกว่า
ไว้เอา
อะไร ขนมจีน
ใกล้ไปแล้วถูกหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ
ทำไม ยิ่งเล่นยิ่งเดินมาใกล้
อันนี้คืออะไรเมื่อกี้ได้10แล้วเหรอเต็มเลยเหรอ
10 แล้ว ขนมจีนคุณอะ
อารมณ์เสีย
อารมณ์เสียก็มาว่ะ
อะไรขอไข่ตรงไหนวะ
ขนมจีนอารมณ์เสีย นี่ยิ่งเดี๋ยวก่อนนะยิ่งเล่นยิ่งใกล้น่าจะถึงหมากอยู่แล้วนะ เขาบอกว่าคุณน่ะเขาบอกว่าคุณเดินเข้ามา
ก็ไม่ได้ยินไง เหรอ ก็ไม่ได้ยินไง
คุณห้ามเข้ามาสิคุณโกง
โอเคโอเค
เข้ามาใกล้ก็อ่านปากออกกันสิ
โอเคโอเค
มาโถเอ้ยคนที่สองครับชื่ออะไรครับ คุณปุ๋ยได้เต็ม10 คะแนน อ่ะลงไปก่อน โอ้ยเหนื่อยสองคนเองเหรอเนี่ย ให้ตายอารมณ์เสียขนมจีนไปอารมณ์เสียว่ะ
มา ตอนผมทายเสียงผมดังไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณแม่ถอย1 ก้าว
อ่า
ถอย1 ก้าว หมากห้ามขยับนะ
อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้
ห้ามขยับนะ
โอเคโอเค
คุณแม่เปิดก่อนหมวดอะไร ผมเข้าใจคุณแม่ต้องแช่ใช่ไหมล่ะต้องขยี้ใช่ไหมล่ะวันนี้เราจัดแอทแทคใหม่ไปเลยโอ้ยเหนียวสบายเลยนะแอทแทคเลิศลอลิง
ลอลิง
ลอลิงโอ้โหลอลิง
ได้
โหยากว่ะ
ยาก
ยากนะลอลิง ลูกศิษย์ลูกรักลูกลิง คิดเอาลอลิงมีอะไรบ้าง
มา
เปิดเพลง คุณแม่เต็มที่นะคุณแม่ตะโกน
ฮัลโหล1 2 3 4
เปิดดังดิแม่ไม่งั้นก็ได้ยินสิ อ๋อแม่บอกให้เปิดเบาๆแม่เสียงเบา
ฮะ
แม่ตะโกนแล้วเจ็บคอ
ฮะฮะ
แม่ <laughs> ไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินโอเคแม่ แบบนี้นะแม่นะรอลิง2 นาทีเป ร้อมแล้วลุย
ลักเย็บ
โอ้ถูกครับอ้าวเฮ้ยทำไมได้เลยอ่ะ
ลดกลิ่นอับ
โอ้ถูกครับโอ้โหแม่เลย
ลมปราณ ลมหายใจ
โอ้ถูกครับถูกครับถูกครับลมปานก็มาว่ะ
ลำไส้เล็ก
โอ้ถูกครับถูกครับโหแม่เลย
ละเมอ
โอ้ถูกครับถูกครับโอ้โหแม่ ลิควิดเพิร์ล
ลิควิดเพิร์ล
โอ้ถูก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  อ่ะ
หลอดลม ลอยคอ
ถูกถูกหลอดลมก็มา
ลูกสาว
เอาลูกสาวลูกสาว
ลูกเต๋า
เอาลูกเต๋าถูกครับ
ลำโพง
เอาถูกเฮ้ย
เนี่ยลมเสียแล้ว
เอาลมเสีย ลมเสียแล้ว
ลมทั้งยืน
เอาถูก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 โอ้หมดแล้ว
หมด
แม่ แม่เหลือเวลาอีก1 นาทีแม่ โอ้แม่
โอ้
แม่ แม่แม่คิวเป็นแค่พิธีกรนะแม่ แม่ แม่
เดี๋ยวให้เยอะเลยเดี๋ยวให้เยอะๆเลย
โอ้ยเยอะนะ
ให้รางวัลเยอะๆเลย
เดี๋ยวแม่ได้อยู่แล้วแอทแทคใหม่ ลิควิดเพิร์ลนะแม่นะเข้มข้นจริงๆนะผมบอกเลย ขั้นตอนเดียวเลยล้มทั้งยืนอารมณ์เสียเลย
ไม่ยากนะ
นี่เดี๋ยวขอโทษนะทีมงานคุณลดเสียงเพลงวะเนี่ยทำไมหมากเขาตอบง่ายจังเลยอ่ะเพราะแม่เขา
ไม่ผมเก่ง
คนนึงบอกว่าผมเก่งอีกคนนึงบอกแม่พูดชัด เถียงไม่ได้เลยนะทั้งคู่ทั้งคู่อ่ะปรบมือปรบมือคนต่อไป
มา
ตายแล้ว แต่ผมลืมบอกไปนะว่า คนตอบได้ไม่ครบนี่เลอะแน่มาจัดการแน่บอกเลยแต่คนที่ตอบได้ครบอ้าว คอควาย
คอควาย
หมวดคอควาย
ได้
อ่ะใส่หูฟัง ร้องเพลงที่ขึ้นต้นด้วยคอควายสิ ทำไมไม่คุยกับเรา
อะไร
ร้องเพลงที่ขึ้นต้นด้วยคอควายหน่อย
คน
เฮ้ยทำไมได้ยินอ่ะ
ที่เหงา
ทำไมคุณได้ยินอ่ะคุณได้ยินคุณโกงนะเนี่ย ได้ยินอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
คุณร้องได้ไงเพลงที่ขึ้นต้นด้วยคอควายคุณได้ยินผมนะ2 นาที หมวดคอควายเปิดเพลงขึ้นมาพร้อมแล้ว เริ่ม
เครื่องซักผ้า
คุณอ่ะโอ้ยจะไปถูกอ่ะถูกพูด
ของแข็ง โค โคล่า
โอ้ถูกครับถูกครับถูกครับ
ของ
เดินเข้ามาอีกแล้วเดินเข้ามาอีกแล้วนะเดินเข้ามาอีกแล้วนะ
คอมพิวเตอร์
ไปสิไปสิถูกแล้วถูกแล้วพี่
คน แค่กดปุ่ม แค่กดซัด
ถูกครับถูก
ครีมกันแดด
ถูกครับถูกไม่ทำไมรู้อ่ะ
แค่ แคนเซิล
Cancel ไม่เอาเอาแคนตาลูป
ไอ้
แคน
อะ
แคน
แคนตา
แคน
แคนตาลูป
ถูก
ของ ค็อกเทล
ถูก เหลือ55วิ
ครบ คนข้างๆคนนี้คนรัก คนอ้า คนกลางแขนคนตัวเล็ก คนอะไร
คน
คนอะไร คนล่าง
โอ้ คน
คน อะไรวะ
คนกลางมา
คนหลังคน
คน
กลาง
กลางคนกลาง
โอ้คนกลาง
คุณ คุกกี้
คุกกี้
ถูก15วิโอ้ ข้าม
ครับ คราบ คราบ คราบเป็นหน้าคราบ คราบนะ
ถูกหมดเวลา โอ้
ไม่ได้ยินจริงๆอ่ะ
ไม่ได้
ยากเหรอ
คนกลางมันยากตรงไหน
คนอ้าคนอ้าผมก็คนอ้า
ยืน3คนชี้คนกลาง
คนกลางก็คนข้างๆไหม
ยืนให้เห็นเลย
คนกลาง
ทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้ เก็บนี่ยังไม่หมดอยู่เนี่ยหมดยัง
อีกหนึ่ง
ยังเหลือคนนึงอีกเหรอ นี่เหนื่อยมากเลยนะ
โอ้โหคอแห้งแล้วเนี่ย
เอาโอเคคนนี้ทำได้ครบ10คำปรบมือ จบงานวันนี้ไป คุณรับทัวร์รายการได้เลยเกมโชว์ คุณเป๊ะ หมวดคอละครัง
โอ้ยโอ้โห ขอละครังก็
หมวดอุ้ยยากเหมือนกัน
หอหีบ
โอ้ โห หอหีบยากนะ ยากเลย
ว่า
ใส่หูฟังไป2 นาทีกับคนสุดท้าย ทำไมเสียงแหบ เหนื่อยมาก2 นาทีกับคนสุดท้ายหมวดหอหีบมาได้ยินไหม
ฮะ
โอเคไม่ต้องเปิดสิไม่ต้องเปิดเราเดินเข้า
คุยด้วย
เราเดินเข้าไปกันนะ หอหีบมาพร้อม2 นาทีลุย
หนังสือพิมพ์
ถูกไม่เก่ง
หนาว หอมแก้มหนาวแหน้าหนาว
เออ หมอ
หอมวัน
ถูกครับถูกโอ้เก่ง
หนาวสั่น
โอ้ถูกเก่ง
หอมสดชื่น
โอ้ถูกเฮ้ยเปิดเพลงดังอยู่ปะเนี่ย
หมากฝรั่ง
โอ้ถูก
หมูสามชั้น
เฮ้ย หอมผ่อนคลาย
หอม หอม หอมหมดแล้ว หอมหมดหอมหมด หอม หอมอะไรวะ หอมอะไร หอมข้ามก่อนข้ามก่อน หอมหมดแล้วหอมหอม หลอดกาแฟ
ไอ้ถูก
หอยนางรม
ไอ้โอ้โหเก่ง ฮะ
หอม หอม หอมหมดเลย หอมหอมล้าหอมเมื่อยหอมหมด หอมนวด หอมอะไร
ผ่อนผ่อนผ่อน
หอมอะไร หอมบีบ
ผ่อนผ่อนผ่อนคลาย
หอมหอมโอ้ย หอมผ่อนคลาย
โอ้ย
หัดได้ยินเมื่อกี้หอมผ่อนคลาย
หอมไหลก็มาว่ะหอมหมดเลย
หอมหอมหมดเลยหอมผ่อนคลายหอมโอ้ย
โอ้โหนี่ เวลาเหลือด้วยครบอีกแล้ว10 คำปรบมือ
โอ้ย
ขอเวลาหายใจแป๊บนึง รู้สึกว่ามันเป็นเกมที่ไม่น่าจะเหนื่อยทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้เดี๋ยวคุณหมากยืนฝั่งนี้
เออ ครับ
เชิญผู้โชคดีทั้ง5ท่านขึ้นมานะครับเพราะว่า เราจะต้อง มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ 5คน 5คน5คน
เชิญครับเชิญครับ คือกติกาเขาบอกไว้ว่าถ้าใครไม่ถึง10ใช่ไหม
ยืน ใช่
ต้องโดน
ต้องเลอะ
ต้องเลอะ
ต้องเลอะแล้วคนที่ทำเลอะไม่ใช่ใคร
ครับ
คุณหมากจะเป็นคนทำเลอะ
ฮะ
แต่ ผมมีข้อแม้อยู่ว่าคนที่ทำได้ครบ10 คำใครบ้างยกมือ
ไหนครับ
10 คำยกมือโอ้ 4 คนมีคนเดียว
โอ้โห มีคนเดียว
โอ้แต่ผมลืมบอกไปว่าถ้าเกิด คุณแม่และอีก4ท่านที่เหลือยอมเลอะ โดยให้คุณหมากป้าย คุณหมากจะเป็นคนถอดผ้ากันเปื้อนให้ แล้วจะเอาไปซักให้ด้วย
แอทแท็ก
แอทแทคใหม่ลิควิดเพิร์ลเข้มข้น ไม่เดี๋ยวเอาไปซักให้สะอาดเหมือนเดิมกลับมาเลย
ได้
เลือกได้อยากเลอะไหม แม่เลอะไหม
มาไหนๆก็ขึ้นมาแล้วเราต้องโชว์ให้หมดแหละ
แม่ เดี๋ยวแม่ไม่ต้องคิดเยอะแม่นึกภาพถ้าหมากทำเลอะตอนหมากถอดหมากต้อง
<laughs>